ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ก็อยู่กับรายการ Mix GamersTV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมย้าย channel แล้วนะครับ เพราะ channel เก่าขี้เกียจขี้เกียจอัปโหลดครับ อันนี้ก็คือแนวใหม่ของผมนะครับ ก็เพิ่งอัปโหลดได้เมื่อเอิมหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแต่ไม่ได้อัดนะครับ นี่ครับลงที่จะแพ็กวาดรูปสุนัขจงวิ่งไปหนูน้อยแล้วก็เฮียอะไรไม่รู้ มีจุดบั๊กด้วยนะก็ขอให้ แนวนี้มีคนติดตามเยอะๆเลย แนวผมเองไงแหละไม่ใช่แนวนี้นี่นะครับ นี่อันนี้ผมเพิ่งทำได้ทำเป็นทำทำเป็นไม่นานหรอก นี่ครับภาพเปิดตัว เอ้ยเดี๋ยวเปิดตัวรายการของผม แต่บางอันก็ไม่ได้ใส่ อย่างเช่นอันเนี้ยหรือเปล่า อันนี้น่าจะใส่ และอันเนี้ยไม่ใส่ อันนี้ก็ไม่ใส่ อ้าวใส่ แต่อันนี้ผมลืมลืมใส่ผมลืมใส่ เดี๋ยวกลับมาแก้นะ ก็ขอให้มีคนกดติดตามนะ กดอย่างเงี้ยเยอะๆเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ